เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นท่าน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับดนตรีเพื่อชีวิตเพื่อหวย อยู่มาปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป คืบคลานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นอยู่ในสวง ยังอบอุ่นอยู่ในทรวงนะครับเมื่องวดที่แล้ว บางท่านก็โดนเจี๊ยไปไม่เชื่อพี่แอดฮ่าฮ่าฮ่า งวดนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ ก็ มารับชมรับฟังกันได้ครับ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อม นิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน ฟืนหมดแล้วก็มาหาหวยกันต่อนะครับพี่น้อง ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา เป็นไงครับ เก็บอะไรต่อครับเก็บหวยที่ครับตามช่อง YouTube ต่างๆและตามเว็บ น้ำเดือดเรามาแบ่ง กันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เป็นครับสบายดีกันหรือเปล่าครับ งวดนี้ก็ต้องถูกหวยกันให้ได้นะครับพี่น้อง ถ้าอยากจะได้ชุดเด็ดๆก็ให้พี่แอดจัดให้นะครับ เพราะว่า พี่แอดมีสูตรเด็ดๆงวดละสองร้อยเองครับถ้าไม่อยากโอนบ่อยก็ จัดเป็นรายปีไปเลยครับ สองพันสี่ร้อย บาท ผลหน้าแข้งไม่ร่วงใช่ไหมครับ สองพันสี่ร้อย บาทแต่หักลบคูณหารแล้วได้มาล้านกว่านี่ พี่น้องว่าคุ้มไหมครับ เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย กองฟืนก็เหมือนโพยหวยนะครับ อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป คืบคลานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง โอเคครับมาพบกับสูตรหวยดีกว่าวันนี้พี่แอดมีอะไรฮ่าฮ่า ดับหลักสิบล่างกับร้อยห้าสิบห้างวด หวังว่า คงจะเป็นที่ ถูกอกถูกใจของท่านนะครับ เอาไปตัดได้เลยครับ ไม่ต้องคิดมาก พลาดก็คือพลาดไปเลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็ให้พี่แอดจัดให้นะครับพี่แอดก็ มีวิชาความรู้ทางด้านนี้บ้างนะครับ โอเควัดดวงกันไปครับไหนๆก็ อยากจะรวยเลยใช่ไหมครับ อ้าวล่วงป๊อกไปแล้ว ของพี่แอด โอเคครับเชิญทัศนา ทางโน้นเลยครับ อืมว่ากันไปครับ อ้าว อันนี้ก็ขี้เกียจ จะนอนอีกแล้ว หลับได้หลับดีนะพี่น้อง มันดึกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย พี่แอดก็มาดึกกระดึกดึกกระดึกทุกวันทุกวัน อย่างว่าแหละครับคน ทำงาน ทั้งวันดึกดึกดื่นดื่น ไม่ค่อยจะลงนะไอ้นี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมครับ โอเค อืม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  อ้าวว่ากันไปครับดับสิบล่างหนึ่งตัวร้อยห้าสิบห้างวดเจ็ดสูตรนะเนี่ย วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันสิบเจ็ดครับพีแอดกรมาครับพิเศษไอ้น้อยชุด คนละสองร้อยบาทปีละสองพันสี่บาทสองพันสี่ร้อยบาทนะครับพีแอดจัดให้ไอดีไลน์พีแอดก็เศรษฐีพันล้านตองหนึ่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 งนั่นแหละครับ พี่แอดไม่ได้ซ้อมเลยพักนี้ครับ คิดแต่หวยอย่างหนัก <laughs> เอาแล้วครับมาชมกันซะเลย เดี๋ยวจะบ่นอีกว่าพี่แอดพูด เยอะ ไม่ได้พูดมากพูดเยอะอีกเดี๋ยวก็โดนอีก อ้าวมาดูกันซะเลยครับเอาให้หายคล่อง จากดับสิบล่างมีอะไรบ้างก็ ดูกันไปนะครับไหนไหนไหน โอเคนี่ อย่างงวดที่หนึ่งนะครับอ่านี่เห็นไหมครับพี่ต้องจัดใหม่แล้วสิเนี่ย นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องพยักหน้าสิครับเห็นไหมเห็น อย่ามัวแต่นั่งอมยิ้ม แก้มตุย นี่นี่ ฮะ โอเคครับงวดที่หนึ่ง ดับสิบล่างเจ็ดสองสี่หกเก้าสามสี่หนึ่ง ออกแปดแปดเห็นไหมครับเนี่ย อ่าดูไปนะครับเอสแช่ไว้ตรงนี้ให้ดูแล้วเอสก็ จะร้องเพลงคนเก็บหวยให้ฟังฮ่าฮ่าฮ่า ว่ากันไปนะครับคอหวย อืม ของพี่แอดก็มีทีเด็ดครับ ถูกก็ถูกผิดก็ผิด เพราะมันเป็นสูตรหวยเราทำนายกับอนาคต ได้ทำก็อ่ะ เลย เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย แล้วครับงวดที่สี่ครับดับสิบล่างเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองศูนย์สองหกสี่นะครับออกหนึ่งสองต้องนะครับ อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป คือกลานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง งวดที่สิบนะครับดับสิบล่างเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเก้าหก ออกห้าสี่นะครับดูกันไปเลยนะครับ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันเข้าไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา นะครับ เก็บมาก็มาดูกันต่อวันที่สิบสามกับดับสิบล่างสามสามเจ็ดเก้าหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะครับ น้ำเดือดเรามาแบ่ง กันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน อ่างวดที่สิบห้าครับดับสิบล่าง เจ็ดเก้าศูนย์หกสองสี่ห้าสามนะครับอ่า ต่อกันไปเลย อ่าเดี๋ยวใช้หมุนดีกว่าครับเพราะว่า มีทั้งร้อยกว่างวดนี่นาแกลืมไป ไหนละ อ้าวไปไปไป ไปเลยครับ เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวัง บางสิ่งที่ตั้งใจ งวดที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับดับสิบล่าง สองเจ็ดหนึ่งสี่ห้าเก้าสี่หนึ่งนะครับ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกัน ใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เอาละครับ วันที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับดับสิบล่าง สี่หกห้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับออกแปดห้าถูกต้องครับ วันที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าดับสิบล่างเก้าเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดห้าแปดออกเก้าหนึ่งผิดครับวันนี้ผิด ผิดก็ว่ากันผิดอ่างวดต่อไปงวดร้อยห้าสิบหก ดับสิบล่างหนึ่งหนึ่งสี่ห้าสามหนึ่งห้าสองนะครับ เหลือหลักสิบล่างตัวไหนบ้างก็ไปคัดดูเอานะครับ อ่าแล้วก็มีข่าวดีมาฝากครับ ดูเลขปักหลักเน้นสามตัว ตรงนี้ เมื่อกี้มองเห็นไหมนะลืมลืมไป มัวแต่จัดตรงนู้นตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่าเห็นนะครับ อ่าตรงนี้ อยากกับกลุ่มไลน์ พี แอส วันละสองร้อยบาทปีละ สองพันสี่ร้อย ก็ประหยัดไปนะครับ โอนเงินมาที่สมภพสังแก้วบัญชีเลขที่ ห้าเจ็ดสอง สอง สองศูนย์สี่ สองสี่เก้า นะครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับ สำหรับท่านที่พร้อมจะรวยเท่านั้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะผิดพลาดได้ครับ เพราะเป็นการคำนวณนะครับ อันนี้ก็คือสูตร งวดที่แล้วอ่าอันนี้งวดใหม่ครับดูไปตัวนี้ให้ดูฟรีไปแต่พีเอสตัดเหลือน้อยจุดครับห้อง วี ไอ พี อันนี้ก็โพสต์ห้อง วี ไอ พี แล้วครับบนไม่ต้องกลับงวดที่แล้วก็เก้าหนึ่งถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ เก้าหนึ่งครับ เนี่ยถูกตรงนี้ครับหมดแล้ว ถูก อันนี้ดูฟรีไปเลยครับแล้วก็วิ่งบนหนึ่งกับเก้าวันนี้จะวิ่งอะไรเปียจะคัดมาให้ดู เนี่ย หน่วยบนเก้าสี่ห้าหนึ่ง ก็เน้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ บน เน้นตรงนี้ครับเน้นเน้นหนึ่งสองสามสี่วันนี้ก็จะเน้นแบบนี้อีกครับสูตรชุดเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าท่านใดอยากจะดูก็ขอเชิญนะครับสองร้อยบาทหรือหนึ่งปีก็ สองพันสี่ร้อยอันนี้ พี แอส สรุปนะครับเนี่ยจุดเด่น หนึ่งเก้าเก้าสี่หนึ่งสี่กลับตัวด้วยสิครับเล่นหวยนี่ เด่นสิบบนเห็นไหมครับ พี แอส ให้ หนึ่งกับเก้าออกเก้าหนึ่งนะครับไปดูเลขต่อไปนะครับ นี่ โอนมาที่ ไอ ดี ไลน์เศรษฐีพันล้านครับไอ้ตรงนี้โอนเงินไปที่ตรงโน้นเมื่อกี้ อ่า โอนมาตรงนี้ครับจำ ไอ ดี นะครับ โอเคครับเราก็แบ่งปันกันไปแล้วต่อไปนี้ก็ มาดูกันต่อไปครับ ว่า ยังไงกันต่อ อืม ตอนนี้กี่โมง กี่ยามแล้วนะครับ อืม ตอนนี้กี่โมงครับพี่แอดดูอ้อ เวลาก็ มากันอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวสักท่อนครับเดี๋ยวท่าน จะจำหน้าไม่ได้ ไม่ได้ซ้อมเลยครับพี่แอ๊ดเนี่ย เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย เหมือนสูตรวนะครับวางเรียงรายแต่ละงวด อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป คือกลานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง ก็ติดตามนะครับสูตรของพี่แอ๊ดงวดที่แล้วก็เข้าตามที่ดีเราก็จะรวยด้วยกันนะครับ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน มาเก็บสูตรหวยกันดีกว่านะครับ เราก็จะถูกหวยกันเชื่อพี่แอ๊ดสิครับ เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวัง บางสิ่งที่ตั้งใจ ผิดหวังบางสิ่ง ไม่ตั้งใจคือหวังรางวัลที่หนึ่งครับแต่ถูกแต่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรง <laughs> ก็จะรอต่อไปครับรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็จะถูกเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งไปเรื่อยๆด้วยนะครับ วันละสี่ห้าแสนสองสามแสนก็ ว่ากันไปครับ โอเคครับเราพบกันใหม่นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับพี่แอดก็ คิดแต่หวยดนตรีก็ไม่ได้ซ้อมสวัสดีครับ